เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้เกี่ยวกับบ้านเช่าหลังหนึ่งครับถ้าพูดถึงบ้านเช่ากันแล้วเวลาที่เพื่อนๆเดินไปที่ไหนหรือแม้แต่เข้าไปตามหมู่บ้านต่างๆก็มักจะพบเห็นได้อยู่บ่อยๆนะครับว่าบ้านที่ว่างอยู่ก็จะมีป้ายถูกเขียนติดไว้ว่าบ้านหลังนี้ว่างให้เช่าแต่บ้านที่อยู่ในเรื่องเล่าเรื่องนี้แปลกออกไปสักหน่อยครับเพราะที่หน้าบ้านเองถูกเขียนป้ายติดไว้ว่าให้เช่าด่วน เรื่องราวเรื่องนี้จะเป็นยังไงและน่ากลัวขนาดไหนก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆรบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณบุ้งครับเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ20กว่าปีที่แล้ว ในตอนนั้นครอบครัวของคุณบุ้งเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน4คนครับมีคุณพ่อคุณแม่ตัวของคุณบุ้งเองแล้วก็น้องชายย้อนกลับไปในตอนนั้นแม่ของคุณบุ้งได้บรรจุเข้ารับราชการเป็นครูครับอยู่ที่ต่างจังหวัดจังหวัดหนึ่งก็เลยทำให้ทั้งครอบครัวเนี่ยตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่ด้วยกันครับแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่น นั่นหมายความว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเริ่มต้นทุกอย่างใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านรวมถึงโรงเรียนของลูก2คน เรียกได้ว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวครับ ในตอนนั้นคุณพ่อก็เลยบอกให้คุณแม่กับคุณบุ้งเนี่ยไปตะเวนหาบ้านเช่ากันไว้ก่อนครับถ้าได้บ้านเช่าเป็นอย่างแรกๆอะไรๆมันก็คงจะง่ายขึ้น คุณแม่กับคุณบุ้งก็เลยนั่งรถประจำทางกันไปครับโดยจุดมุ่งหมายในวันนี้ที่คุณแม่ตั้งใจจะไปดูก็คือคุณแม่จำได้ว่าแถวๆนั้นมีหมู่บ้านอยู่ที่หนึ่งครับที่เขาได้ปล่อยให้เช่าอยู่หลายหลังอยู่เหมือนกัน คิดว่าลองไปเดินดูเดี๋ยวก็คงเจอบ้านที่ถูกใจเอง หลังจากที่ทั้งสองคนลงรถที่หมู่บ้านแห่งนี้ทั้งคู่ก็เริ่มเดินหากันตามซอยต่างๆครับ เริ่มไล่ตั้งแต่ซอย1ซอย2เดินดูมาหลายหลังครับแต่ก็ยังรู้สึกไม่ถูกใจ จนเมื่อคุณแม่เดินไปที่ซอย3ไปเจอกับบ้านหลังหนึ่งเข้า ซึ่งบ้านหลังนี้คุณบุ้งเล่าให้ฟังว่าตัวบ้านเองสวยแล้วก็ต่อเติมแบบดีมากๆเลยครับและสิ่งแรกที่เตะตาและทำให้คุณบุ้งเนี่ยจำบ้านหลังนี้ได้ดีก็คือที่พื้นบ้านเนี่ยมีกระเบื้องลายเสือโคร่งตัวใหญ่เลยครับ คุณแม่รู้สึกชอบบ้านหลังนี้มากๆเธอก็เลยพยายามหาเบอร์โทรติดต่อเจ้าของบ้าน จนไปเจอกับป้ายที่ติดอยู่ข้างๆบ้านเขียนด้วยตัวหนังสือสีแดงว่าให้เช่าด่วน คุณแม่เห็นแบบนั้นก็เลยโทรติดต่อครับจนได้คุยกับทางเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านหลังนี้ชื่อว่าน้าน้อยครับ น้าน้อยเองได้บอกกับคุณแม่ว่าเธอเองไม่ได้อยู่แถวๆนี้แต่ได้ฝากกุญแจบ้านหลังนี้ไว้ที่ข้างบ้านให้รอสักครู่เดี๋ยวจะให้ข้างบ้านมาเปิดประตูให้ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานทางข้างบ้านก็มาเปิดประตูให้ครับ แต่ว่าเขาเนี่ยมาด้วยอาการที่ดูแปลกๆดูเลิกลักเลิกลักยังไงพิกล หลังจากที่เปิดประตูรั้วเสร็จก็พาทั้งสองคนเดินเข้าไปที่หน้าบ้านครับ ซึ่งที่ประตูด้านในก็จะเป็นประตูกระจกสีชาแบบบานเลื่อน คนที่มาเปิดประตูบ้านให้นั้นหลังจากที่ไขประตูปลดล็อกเสร็จเขาก็ไม่ได้พาเดินชมบ้านนะครับได้แต่ยืนอยู่ที่นอกบ้านแล้วก็บอกให้ทั้งสองคนเนี่ยเข้าไปดูกันได้เลยตามสบายตอนที่เปิดประตูเข้าไปในบ้านคุณบุ้งบอกว่าสิ่งแรกที่สัมผัสได้ในทันทีคือตอนที่เปิดประตูเข้าไปนั้นมีลมวูบหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่ามาจากไหนครับปะทะเข้าที่หน้าของเธอเต็มๆแต่เธอเองก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับเพราะว่าเมื่อมองเข้าไปในบ้านแล้วก็พบว่าบ้านหลังนี้ค่อนข้างที่จะสะอาดมากๆบ้านหลังนี้ประกอบไปด้วยห้องนอน2ห้องห้องโถงห้องครัวและก็ห้องน้ำครับ แต่ว่าที่บริเวณโถงห้องรับแขกได้มีเก้าอี้โยกแบบโบราณตัวหนึ่งถูกวางตั้งไว้ที่มุมหนึ่งของห้อง ทั้งสองคนก็แยกย้ายพากันเดินดูรอบๆครับเดินดูตามห้องต่างๆหลังจากนั้นก็เดินกลับออกมา คุณแม่ได้บอกกับคุณบุ้งว่าเธอเนี่ยรู้สึกชอบบ้านหลังนี้มากๆ แต่ว่าพูดยังไม่ทันจบเลยครับคุณแม่ก็โทรติดต่อไปหาน้าน้อยเลยเพื่อสอบถามว่าบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ น้าน้อยเงียบไปสักพักแล้วก็ตอบกลับมาว่า 3,000 บาทไหวไหมจ๊ะ เมื่อคุณแม่ได้ยินราคาแบบนั้นท่านก็รู้สึกดีมากกว่าเดิมครับทำให้ท่านเนี่ยตัดสินใจเช่าบ้านหลังนี้ในทันทีเวลาก็ผ่านไปจนถึงวันย้ายเข้าครับซึ่งในตอนนั้นครอบครัวของคุณบุ้งก็ได้ใช้รถกระบะขนข้าวขนของใส่หลังรถแล้วก็มาจอดอยู่ที่หน้าบ้านซึ่งตอนที่ไปถึงคุณบุ้งเองก็ใช้สิทธิ์ความเป็นลูกสาวคนโตนะครับได้บอกกับคุณแม่ไปว่าตัวเธอเองเนี่ยอยากจะขอนอนห้องในสุดครับซึ่งห้องนอนห้องนั้นมันจะติดอยู่กับพื้นที่ของครัวเธอขอนอนคนเดียวครับส่วนคุณพ่อคุณแม่และก็น้องชายก็ให้นอนอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องที่ติดกับถนน ในตอนนั้นทุกคนกำลังวุ่นวายอยู่เลยครับคุณพ่อกับคุณแม่ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนอนห้องไหนยังไงก็ได้หลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายขนข้าวขนของลงจากรถคุณบุ้งเองด้วยความที่เห่อห้องใหม่นะครับเธอก็เลยหยิบข้าวของของตัวเธอเองแล้วก็เดินตรงไปยังห้องด้านหลังทันที แต่ในจังหวะที่เธอกำลังเลี้ยวเข้าไปในห้องหางตาของเธอก็เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งกำลังเดินตามเข้ามาครับ ในจังหวะนั้นเธอคิดว่าเป็นคุณพ่ออย่างแน่นอนเธอก็เลยรีบหันหลังกลับไปมองแต่กลับกลายเป็นว่าที่ด้านหลังว่างเปล่าครับไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น ในใจตอนนั้นเธอก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับคิดว่าน่าจะเป็นคุณพ่อเนี่ยมาแกล้งอย่างแน่นอน เธอก็เลยรีบวิ่งออกไปที่หน้าบ้านแล้วก็เจอกับคุณพ่อที่กำลังขนข้าวขนของลงจากรถ เมื่อไปถึงเธอก็ถามคุณพ่อเลยครับว่าเมื่อกี้มาแกล้งหนูทำไมหนูยิ่งกลัวอยู่นะ คุณพ่อได้ยินแบบนั้นท่านก็ได้แต่ทำหน้างงๆครับพร้อมกับตอบกลับมาว่าท่านเองเนี่ยยังไม่ได้เดินไปไหนเลยนะท่านยังคงขนของอยู่ที่รถอยู่เหมือนเดิม เมื่อเป็นแบบนั้นคุณบุ้งก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยคงตาฝาดไปเอง เรื่องราวก็ผ่านไปครับช่วง 1-2 วันแรกของการใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้ทุกอย่างมันก็ดูเป็นปกติจนเมื่อเข้าสู่วันที่ 3 ขณะที่คุณบุ้งกำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้อง ซึ่งห้องนอนห้องนี้อย่างที่ผมบอกไปครับว่ามันจะเป็นพื้นที่ที่ติดกับครัว มีหน้าต่างบานเกล็ดที่สามารถมองไปยังครัวได้ ซึ่งในวันนั้นในครัวเนี่ยไม่ได้มีการเปิดประตูหรือว่าเปิดหน้าต่างนะครับทำให้พื้นที่ในครัวค่อนข้างจะมืดมากๆระหว่างที่คุณบุ้งกำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่นั้นอยู่ดีๆหางตาก็ได้มองเห็นอะไรบางอย่างอยู่ที่บานเกล็ด เธอรู้สึกได้ในทันทีครับว่าเงานั้นน่าจะเป็นคุณพ่ออีกแล้วคุณพ่อแอบมายืนแกล้งเธออย่างแน่นอนเธอก็เลยตัดสินใจค่อยๆหันหน้าไปมองครับแต่ภาพที่เห็นก็ทำให้เธอต้องรู้สึกตกใจ เพราะว่าผู้ชายคนที่ยืนอยู่ตรงบานเกล็ดนั้นไม่ใช่คุณพ่อครับแต่เป็นใครก็ไม่รู้เป็นผู้ชายคนหนึ่งทรงผมสั้นเกรียนหน้าตาซีดขาวแถมตัวของเขายังเต็มไปด้วยเลือดด้วยความตกใจเธอก็ทำอะไรไม่ถูกครับเธอได้แต่นอนแข็งทื่อตาจ้องมองไปที่ผู้ชายคนนั้นอย่างละสายตาไม่ได้ จนเวลาผ่านไปไม่นานผู้ชายคนนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไป คุณบุ้งรีบเด้งตัวขึ้นจากเตียงทันทีแล้วก็วิ่งออกไปหาคุณแม่ที่หน้าบ้าน พร้อมกับเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เจอให้คุณแม่ฟัง คุณแม่เองได้ฟังก็ได้แต่ปลอบใจนะครับบอกว่าไม่น่าจะมีอะไรน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่า พร้อมกับบอกเธอว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไปซื้อขนมข้าวหวานมาไหว้แล้วก็บอกกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทางเพราะตั้งแต่ย้ายเข้ามายังไม่เคยจุดธูปบอกเขาเลยซึ่งวันต่อมาทั้งคู่ก็ได้ทำแบบที่ตั้งใจนะครับ ทั้งหมดก็อยู่บ้านหลังนี้กันมาเรื่อยๆโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลยครับ จนเวลาผ่านไปครบ1 อาทิตย์อยู่ดีๆน้องชายก็เริ่มมีอาการแปลกๆครับ มีอาการเปลี่ยนไปเพราะว่าตามปกติแล้วน้องชายเป็นคนที่ชอบอยู่บ้านมากๆอยู่บ้านดูการ์ตูนแล้วก็ทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับ แต่หลังจากผ่านมา1 อาทิตย์กลับกลายเป็นว่าเหมือนว่าน้องชายเองเนี่ยไม่อยากจะอยู่บ้านเลยครับ เวลาที่มีใครเดินทางออกไปข้างนอกน้องชายก็มักจะขอตามไปด้วยอยู่ตลอด ด้วยความสงสัยคุณบุ้งก็เลยถามน้องไปครับว่าย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่เป็นยังไงบ้าง น้องชายตอบกลับมาว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้วและได้เล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่วันแรกที่ย้ายของเข้ามาเลยครับในวันนั้นน้องชายได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เดินมาจากไหน เขาเดินเข้ามาหาแล้วก็เดินมายืนจ้องหน้าอยู่นานหลังจากนั้นก็เดินกลับไป จนเมื่อวานเนี่ยน้องชายก็เจอกับผู้ชายคนนี้อีกครั้ง ผู้ชายคนนี้เดินมายืนอยู่ที่หน้าบ้านครับจ้องหน้าน้องชายแล้วก็พูดตะโกนใส่หน้าว่า มึงออกไปน้องชายตกใจมากรีบวิ่งหนีกลับเข้ามาในบ้านครับ เมื่อเจอแบบนั้นถึง2 ครั้งน้องชายก็เลยไม่อยากอยู่ที่บ้านหลังนี้แล้ว เมื่อคุณบุ้งได้ยินแบบนั้นก็เลยตัดสินใจที่จะต้องนำเรื่องนี้ไปบอกกับคุณพ่อคุณแม่ครับ จนเมื่อถึงเวลาช่วงเย็นคุณแม่เนี่ยเดินทางกลับมา คุณบุ้งก็เลยนำเรื่องนี้ไปบอกกับท่านทั้งสองคน แต่มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆครับคือเมื่อคุณแม่ฟังเรื่องนี้จบแล้วท่านได้แต่ทำหน้านิ่งๆและบอกให้ลูกทั้งสองคนเนี่ยใจเย็นๆ ท่านตอบกลับมาว่าตัวของท่านกับคุณพ่อก็เจอเหมือนกันครับคุณแม่เล่าให้ฟังว่าตอนที่ย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้แรกๆนะครับ ในวันนั้นทั้ง3คนเนี่ยออกไปข้างนอกกันหมดเหลือแต่เพียงคุณแม่คนเดียวที่นอนอยู่ในห้อง ระหว่างที่นอนอยู่นั้นท่านก็ได้ยินเสียงเหมือนใครสักคนมายืนเรียกอยู่ที่หน้าบ้านครับท่านก็เลยลุกขึ้นจากที่นอนแล้วก็เดินออกไปเปิดประตูดูแต่ก็ไม่พบเจอใคร คุณแม่กลับมานอนอีกครั้งนอนไปได้สักพักท่านก็เคลิ้มๆกำลังจะหลับ แต่อยู่ดีๆก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นในห้อง แมม แมม คุณแม่ก็เลยลืมตาครับแล้วก็มองซ้ายมองขวาพยายามดูว่าเป็นเสียงใครแต่เมื่อมองไปที่มุมห้องท่านก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็น คุณแม่เห็นผู้ชายผมสั้นเกรียนคนหนึ่งครับกำลังนั่งกอดเข่าอยู่ ผู้ชายคนนั้นหันหน้ามองมาทางคุณแม่แล้วก็ตะโกนเสียงดังออกมาว่า แมม ท่านเจอแบบนั้นก็รู้สึกตกใจและท่านก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย และหลังจากวันนั้นมาในทุกๆคืนคุณแม่จะได้ยินเสียงผู้ชายคนนี้มากระซิบอยู่ที่ข้างหูตลอดเวลาครับ นั่นคือเรื่องราวที่คุณแม่เจอส่วนทางคุณพ่อนั้นท่านเล่าให้ฟังว่า คืนหนึ่งหลังจากที่คุณพ่อออกมาเข้าห้องน้ำในช่วงกลางดึก ตอนที่ท่านกำลังจะเดินกลับเข้าห้องคุณพ่อก็ได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันดูผิดปกติครับ เก้าอี้โยกตัวนั้นที่ตั้งอยู่ที่มุมห้องมันค่อยๆเริ่มต้นโยกครับ จากตอนแรกที่โยกช้าๆเบาๆหลังจากนั้นก็เริ่มโยกเร็วขึ้น แล้วอยู่ๆก็มีร่างของผู้ชายคนหนึ่งโผล่มานั่งอยู่บนเก้าอี้เมื่อเห็นแบบนั้นคุณพ่อก็เลยรีบวิ่งกลับเข้ามาในห้องทันที หลังจากที่ทุกคนได้พูดคุยกันแล้วคุณแม่ก็เลยตัดสินใจที่จะโทรกลับไปหาน้าน้อยครับเพราะว่าอยากจะรู้ว่าบ้านหลังนี้มันมีอะไรกันแน่แต่หลังจากที่ได้คุยโทรศัพท์กับทางน้าน้อยทางน้าน้อยเองก็ยังคงยืนยันนะครับว่าบ้านหลังนี้ปกติไม่มีอะไรอย่างแน่นอน แต่คุณแม่เองท่านก็ไม่เชื่อครับท่านก็ยังพยายามถามต่อไป จนสุดท้ายน้าน้อยก็ได้บอกว่าถ้าเล่าอะไรให้ฟังแล้วก็อย่าโกรธกันนะ ที่จริงแล้วบ้านหลังนี้คือบ้านหลังเก่าที่น้าน้อยเคยอยู่กับสามีครับ สามีเองเป็นคนที่รักบ้านหลังนี้มากๆหาเงินมาได้เท่าไหร่ก็นำมาตกแต่งบ้านหลังนี้หมด ซึ่งเงินที่ได้มาก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องครับเพราะว่าสามีได้มาจากการค้ายาเสพติด จนวันหนึ่งทางตำรวจเนี่ยได้เข้าจับกุมสามีที่หน้าห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งครับ และได้ต่อสู้กันจนถูกวิสามัญจนเสียชีวิต และหลังจากที่สามีเสียไปน้าน้อยก็ยังคงอยู่ที่บ้านหลังนี้แต่กลับกลายเป็นว่าสามีก็มักจะโผล่มาให้เห็นอยู่ในบ้านบ่อยๆครับ มาเรียกตัวแกเองอยู่ตลอดจนทำให้แกเนี่ยรู้สึกกลัวจนอยู่ไม่ได้แล้วก็ย้ายออกจากบ้านหลังนี้ไปส่วนชื่อแหม่มที่ผู้ชายคนนี้เรียกนั้นก็คือชื่อเดิมของน้าน้อยครับ พอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วทุกคนในครอบครัวก็ได้แต่ขนลุกกับเรื่องราวเรื่องนี้นะครับ คุณแม่ก็เลยแจ้งกับน้าน้อยไปว่าจะขอยกเลิกสัญญาและจะย้ายออกจากบ้านหลังนี้ ซึ่งทางน้าน้อยเองก็ไม่ได้ว่าอะไรครับและได้บอกว่าจะคืนเงินมัดจำให้ทั้งหมด ซึ่งตอนก่อนที่จะย้ายคุณแม่ก็มีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับได้เล่าเหตุการณ์ที่เจอทั้งหมดให้กับเพื่อนบ้านฟัง เพื่อนบ้านก็เลยบอกกับคุณแม่ว่าบ้านหลังนี้คนที่เสียไปเนี่ยเขาห่วงบ้านมากคนที่อยู่ในละแวกนี้พบเจอกับวิญญาณของเขาอยู่บ่อยๆในช่วงเวลาตอนเย็นเด็กๆเนี่ยมักจะไปเล่นกันอยู่ที่หน้าบ้าน ซึ่งตอนที่เล่นกันอยู่ก็จะได้ยินเสียงเจ้าของบ้านร้องตะโกนโวยวายไล่ให้เด็กพวกนี้ไปเล่นกันที่อื่น บางครั้งบางทีประตูหน้าบ้านก็เปิดปิดเอง รวมถึงถ้ามองเข้าไปในบ้านก็จะพบว่าเก้าอี้โยกที่ตั้งอยู่ด้านในมันก็จะโยกเองโดยที่ไม่มีใครนั่งเมื่อเจอบ่อยๆก็ทำให้คนแถวนี้รู้สึกกลัวเพราะว่าทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วครับว่าบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่ ส่วนที่มาที่ไปของกระเบื้องลายเสือโคร่งก็คือก่อนหน้านี้กระเบื้องมันไม่ใช่ลายนี้นะครับเป็นลายตามปกติทั่วไป ซึ่งทางคนที่เสียชีวิตเองได้ทำช่องลับไว้เพื่อซ่อนยาเสพติดครับ แต่ในวันที่ตำรวจขยายผลมาตรวจค้นที่บ้านทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการทุบกระเบื้องออกจนหมด ซึ่งหลังจากที่เคลียร์เรื่องราวทุกอย่างเสร็จหมดเรียบร้อยทางน้าน้อยก็เลยเปลี่ยนลายกระเบื้องเป็นลายเสือโคร่งแทน หลังจากเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นครอบครัวของคุณบุ้งอยู่บ้านหลังนี้ได้เพียงแค่2อาทิตย์เท่านั้น แต่ก็เป็น2อาทิตย์ที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายจนทำให้เธอกับครอบครัวต้องลืมไม่ลงเลยล่ะครับและนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้สนุกกันหรือเปล่าสำหรับตัวผมเองนั้นผมคิดว่าเรื่องราวของบ้านเช่าแต่ละหลังมันก็มีเรื่องราวที่น่ากลัวและสนุกตื่นเต้นแตกต่างกันไปนะครับ แต่หนึ่งสิ่งที่ผมย้ำเตือนกับเพื่อนๆอยู่บ่อยๆคือเพื่อนๆอย่าไปเชื่อหรือว่าอย่าไปวิตกกับบ้านเช่ามากมายนักนะครับบ้านเช่าปกติที่ไม่มีเรื่องราวลี้ลับมันก็มีอยู่มากมายครับมีแค่เพียงส่วนน้อยเท่านั้นแหละครับที่จะมีเรื่องราวน่ากลัวซ่อนอยู่แต่ก็อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าของแบบนี้บทจะเจอยังไงมันก็ต้องเจอแหละครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสไตล์การเล่าของช่องนี้รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ